คำไงเนาะ อืมเดี๋ยวป้องป้อง วิ่งวิ่งเลยพี่น้องเอามือเข้าไปอีก
ใส่คำใหญ่ๆจักบาทนะนี่ เอฟ ซี บาบูไลพุ่นเนาะ
อ่ะตอนนี้ก็สิเอาป้าอยู่น้องเห็ดก่อยเนาะป้าก็ลอยออกไปไกลพุ่นบ่ทันมากินเบ็ดซับตอนนี้กำลังใส่เบ็ดเอาเนาะใส่เบ็ดนี่บ่คงสิคงสิบ่ได้กินแล้วนี่บ่ถือซ้ำนี่เจอแล้วเจอแล้วตอนนั้นเจอแล้ว
ไอ้น้องน้องจะนี่เลิกวะ
ลุกหัว
ลมหัวทั้งกวางบ่
ทั้งยาว
เอ้าเหลือมาป่าเนาะลองมึงลองมึง ตายเป็นโตถือเป็นโตแต่ว่าวิธีเอาปลาแบบนี้แบบบ่ได้ผลบ่ได้เนาะปลามันใหญ่เกินใหญ่เกินที่มองเขาได้ผลงานเนาะ
อันนั้นก็ถือเนาะเมืองเมืองสู้เบิ่งให้เมืองมา
ข่อยนี่
อันนี้เห็นบ่สิได้กินแล้วมื้อนี้
เรื่องนี้นี่ข่อยบ่เป็นสองของไผเนาะ
เรื่องว่าแท้นี่บ่
บ่กินเหล้า
โอ้ <laughs> ตอนนี้ก็ถึกไล่แล้วป้า
มื้อนี้ก็มากางมองเนาะมาเอาปลาอยู่หนองหมูเนาะวิธีกางมองของเพิ่นเนาะ
กลางมองหลุดใหม่เนาะ
กางมองรุ่นใหม่นำไปใส่เด้อเนาะ
เฮ้ยฮารี่
จะเนาะจะได้เนาะในการกางมองครั้งนี้รู้สึก
เอาอีลี่เดี๋ยวไประบุกบิ๊กอีสักได้ดิ
อ่าถามหน่อยเนาะการกางมองนี่จะได้สูตรแต่ได้มา
โอ้ยเขาก็ได้สูตรมาจากคุณแหล้วแต่ปูของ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 ปู
หวานเมียวะสูตร
ของปูของปูเมียพุ่นแหละ แปด
โอ้ปะโถโห
สดๆเลยเนาะขึ้น
ย่าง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 
นี่เนาะ
ขั้นสดกูนี่มันลงไปแดกอยู่น้องพุ่นได้นี่ป้าน่ะคือบ่เห็นเนาะ อ่ะลงมือได้ได้เชฟจังได๋
เอากินเบิดนี่เลยบ่ฮะ
เอออ่ะตอนนี้ก็ขึ้นมาแต่น้องเรียบร้อยแล้วเนาะสิลงมือเฮ็ดเฮ็ดก้อยเนาะป้าโลนึง
โลนึงแล้วคนในนี่ห้าสี่
ในโลนึงเนาะป้าป้าบ่ได้โลสามได้โล
เดี๋ยวคือ
เมืองตี้คันบ่เสือสามใหญ่กว่าป้ายังสิสามบ่ได้โล
อ่านี่
สิเฮ็ดจังตอนนี้
ตอนนี้บ่ขั้นตอนแรกขูดเกล็ด ใส่ขี้ออกก่อนเนาะ
คือว่าเป็นการปิดสีบแม่นบ่แม่นบ่นี่
แม่นแล้ว
เฮ็ดแนวได้เนาะกินนี่เฮ้ย
เฮ็ดก้อยเฮ็ดก้อยเชียว
ก้อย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 แนวได้นี่ก้อยพันบ่
ว่าคันบ่พันสิกินไปโตบ่มึงสิกินบ่
โอ้ยขอเมื่อก่อนเฮ้ย เมื่อก่อนเด้อ
เอออย่าเลยซุ
เมื่อก่อน
อ่าวันนี้เฮาสิมาเฮ็ดก้อยปลาเนาะนี่คือปลาที่เฮาพักมาแล้วเนาะ เฮ็ดเลย ขั้นตอนแรกมะนาวบีบใส่เพื่อให้เนื้อมันแข็งเนื้อปลาของเฮานี่มันแข็งหมวยมันข้าวเนาะ เฮาก็ใส่หลายพอสมควรนะ ตอนนี้ก็อยู่ให้อยู่หน้าบรรยากาศปล่อยคำลงแรกเนี่ยแหละก็ฝนก็เริ่มทยอยตกน้ำเนาะบรรยากาศก็พอดีเลย
บ่ได้เกี่ยวเขา
บ่ฮ้อนบ่หนาวบ่ได้เกี่ยวข้าวพร้อมเอาใส่บักนาวละลายก่อนเนาะย่านศีลบ่คงศีลป่าศีลมันบ่มีแค่
แต่ร้ายกันเนาะบางหน้าเนาะ
โอ้ยใส่ลายเพื่อนี่เนาะเพราะว่าป้าเฮาลายพอสมควรนี่
บ่ได้เกี่ยวเขาก็เลยมาซุ่มๆกันเนาะอยู่ไฮ่อยู่หน้า
พาทีมงานสร้างสรรค์อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าพี่น้องหน้าน้องพัมมีโควิดเนี่ยช่วงนี้
อ่า มีโควิดมาอยู่ไฮ่อยู่หน้า
พุ่มแก้วเลยเด้อ
อ่า
คันไผว่างก็มาเกี่ยวเขานำเนาะ
พุ่มแก้วเลย
เออมันเกี่ยวเขาซะเนี่ย
เอาต่อไป
แล้วคำต่อไปเฮาสิใส่ใบม่วงเลยเกลือกันเพื่อว่าบ่ให้มีแต่รสชาติปลาหลายมันสิ
เป็นของกับแก้มแม่นบ่
บ่แซ่บเกินไปเนาะผักหอมผักหอมป่วนบ้านเฮาเอง
อ่าอันนี้มัน
ปลูกเอาเองเนาะ
เกลือหยังใส่หอมป่นหอมป่นนี่
ผักหอมป่วนนี่บ่เพื่อใส่ว่าให้มันหอมให้มันมีรสชาติเพิ่มเติมเนาะบ่ให้มันมีกินปลาแล้วใบม่วงเกินไปเฮาต้องใส่ใบหอม
อ่า
เติม
เขาคือบ่ใส่น้ำหอมเลยมันก็สิหอมไปเลย
อ่า
โอ้ใส่น้ำหอมบ่
อาจจะสิกินของไปสิเฮ็ดเลย
อยากอยู่บ่นี่ก็คืออาหารบ้านนาเฮาเนาะของแซ่บคุณกับผู้มักคนใดแต่ละบุคคลเนาะคันว่าไผบ่กินของดิบของอันนี้ก็ขอโทษขออภัยนำ
ฆ่าเชื้อประมาณสองเปอร์เซ็นต์เก้าเอ่อเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เป็นพยาธิหมด
มึงน้ำนี่มื้อแล้ว
ตอนนี้เรากำลังสิไปเอาะเอ่อน้ำปลาขันวงยาเนาะเพื่อเฮ็ดแจ่วเนาะ
เอาไปขันให้เจียวเนาะ
แม่นเอาขันแจ่ว
ขอให้
เพื่อสิมาพันกับปลาเนาะว่าเราเฮ็ดก้อยพันเปิดซะบ่แมว
อ้าวนี่บัดนี้ขั้นตอนเฮ็ดแจ่วเฮาสิเฮ็ดแจ่วเพื่อว่าจำก้อยเนาะน้ำก้อยที่เฮาบีบบางอย่างนี่เนาะน้ำปลาที่เฮาคั่นบางอย่างเฮาจะเอามาเฮ็ดน้ำแจ่วก็อิงตามผู้มักเนาะผู้มักเผ็ดก็ใส่พริกหลายๆแต่ข้าพเจ้าก็มักส่ำนี้แหละ
ถือว่าผู้ดีผู้งามเลยเนาะ
พอดีพองามบ่เผ็ดเกินไปบ่มันเกินไปบ่หวานเกินไปบ่กินเลยซะซั่นต่อไปเฮาสิใส่งาลงไป
อันนี้มันขาดบ่ได้เลยแม่นบ่
แม่นอันนี้ก็ขาดบ่ได้เลยเพราะว่าเฮ็ดให้มันหอมกลิ่นมันหอมเนาะกินงาให้มันหอม
ระวังขาด ระวังขาดงานกับขาดเมียเนี่ยได้ขาดได้ได้
โอ้ยขาดเมียดีกว่าเด้อ
ฟังเอาเด้อ
<laughs>
แต่ว่าอันนี้มันขั้นตอนการปรุงนี่มันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วบ่
เหี่ยมห้อยแล้วสำเร็จแล้ว
ว่า ต่อไปนี่ <coughs> ผักเฮาก็จัดแล้วเรียบร้อยเนาะที่ว่ามันขั้นตอนการกินเลยบ่นี่
แม่นแม่นสิขั้นตอนฮอตกันกินเลย
เดี๋ยวคันซั่นเฮาตัดไปตอนการกินเลยเนาะคันซั่นเนาะ
ไปเลย
อ่ะสำหรับเฮ็ดไปแล้วก็สิฮอดเวลาการกินเนาะก้อยปลาแล้วก็ต้มมีแจ่วผักกับผักบ่พี่น้องหมักแตงถั่วพูเพื่อเป็นการหาโมงบ่เห็นเนาะ
ฮะอีสังหาโมงบ่เห็น
เสียเวลา
โอ
เวลา
อ่ะกินกิน
้ อะกินเลยเนาะมื้อนี้เนาะเอาสิลงมือเลยแล้วพอได้เหลืองได้นะ
มาเด้อแซ่บป่ะ
ลองเนาะ
เนื้อปลาคือบ่อยากแข็ง
โอ้ยป้าธรรมศาสตร์เนาะ
สิแม่นหรือว่าสงสัยปลาบ่ได้ออกกำลังกายนะคำแรกเนาะ
อ๋อมีทางการขัวนำเนาะ
มาแท้ เจ้าอยากสมเนาะ
<coughs> สมยอนมังนาวเนาะ
แซ่บแซ่บ
ไงหน้ามันเนี่ย ฝนตกพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศก็
ใช่ก็เออต้นแต่ก็จะออกมาเกี่ยวเขา
แต่ ฝนตก
ฝนตก
เฮ็ดจะได้ต่อ
เอาปลาอยู่น้องมากินเลย
โอ้ต่อมาเฮ็ดจัง
เมื่อแล้วกินแล้ว
ต่อมาก็เล่นนี่ <coughs> คำใหญ่พี่น้อง ใส่เลย ใส่แบบงู
ปล่อยปลาสู้กันแสบดี
ว้าว
อ้าย
ลูกโดดเนี่ย มึงลูกโดดเนาะ
เริ่มที่ว่ามากินมาแข่ง เอาอีกแล้ว มุกนี้อีกแล้ว
โดดไพ่เนี่ยกินเลยนะ
อืม เรือคนเนาะ ตบ
หอมแดงตักเข้าไป
ผัก อยากอยากให้ทุกคนหูว่าผักนี่เป็นผักอบอุ่นนะ
พักแนวใด
ผักผักกาดฮอ
โอ้
ยืนยัดยืนยัด
นี่คือ
พัก
มะทั่วนี่ก็เก็บมาแต่ใกล้นะ
เก็บมาได้ใช้
มาแต่ภูทั้งผู้มะทั่วผู้
กินอย่างเดียวนะ
หมักทั่ว หมักทั่วบ่จมน้ำบ่เล่นอีกละ
มะทั่วไม่ไร
หมักทั่วผู้
อืม
ข้อยอาจสิบ่รวยแต่ข้อยมีมัดแต่ง
มับเขาหายเลย
คนละแต้ง
<laughs>
ปั่นเขาหน่วยหน่วย
ฟังเขาว่าไงเนาะปากบ่กว้าง
โอ้ไล่ โอ้ไล่ใหญ่ห่าง ใส่เลย มันจะผสมผักเนี่ย มักผักเนี่ย ลูกดวก็ไปอีกดวงหนึ่ง
เอามือเข้าไปอีก
ใส่คำใหญ่ๆจักบาทนะนี่ เอฟ ซี บาบูไลพุ่นเนาะ อืม
เฮ็ดเองเสียแป้งแม่นบ่
เรื่องครับเรื่อง
ฝนก็ตกเลยเนาะ
ตอนนี้บรรยากาศกำลังดี
เขาจะล้นหมดล่ะ
ข้าวสั่นบ่
ลมมันพัด อืม อ้อขี้ป้าเนาะ ทุกคนเราจะแบ่งนะไม่กี่หูด มันไม่จะแบ่ง ใบปูใส่เนาะ ผักเทียมลงเออหอมแดงผักเทียม ผักกาดหอมอะไรน้ำลัง
อืม
ลูกโดดใส่ลงมา
ก็ว่าเป็นซื้อมันเนาะ อืมลูกเดียวบ่พอ
ลูกโดดเนาะ พอแล้วมั้ง ค่อยห่อละจิต <laughs> ค่อยห่อเลย ขำไงเนาะ อืมดังปังปัง วิ่งวิ่งเลยพี่น้อง
แซ่บ
เผ็ด วิ่งวิ่งแบบ ดังวิ่งวิ่งเลยแบบกลืนลงไปดังวิ่งวิ่ง
กี่ป้า อืม
อ๋อ
รสชาติขี้ป้านี่มีความหอมของ กระเทียมแล้วใบขี้หูเนาะ
ผู้เนาะ
ไว้แล้วแซ่บบ่ได้ก็
ปาด มาเนาะนี่เนาะ
เดี๋ยวข้ากระยานะ
เบิ่ง
เขามันในบนตรงห่วงเปิดเลย
หมดแล้วบ่
อ้าวมันประกอบอยู่รุมมันนะฮะ
ปาด พริกเนาะโอ้ปัดโท เทื่อที่แล้วนะไห้เนาะเทื่อที่แล้วนี่ ถือกมุกย้อนกลับนะไห้
เทื่อนี้เพิ่นสิมาแก้มือ
แก้มือแล้วเท่านี้
ร้ายกว่าเก่า
บาทเดียวพอนะ ปูนมันจากบาทเนาะ
อ๋อ
อ๋อ อ๋อ
กี่ทิศ
ฮะ
มาท่านหอกข้อครับ
ตัวจม
รสชาติบ่เว้า มะกอกนี่ ประจำอันนี้
โอ้
ยินยาดยินยาดยินยาด
ยากนะ
ยินยาด
อ่ะครับ กินข้าวมื้อนี้ก็ สิขออำลาลาจากนะก่อนจากก็อย่าลืมฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบาร์ไซบานสตูดิโอนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราคลิปใหม่ๆนะแล้วก็ขอบใจทั้งผู้เฮ็ดอาหารเนาะมื้อนี้ก้อยปลาแซ่บอีหลี